สวัสดีครับวันนี้เรากลับมาพบกับรายการเกษตรพึ่งพาตนเองเพื่อความยั่งยืนนะครับวันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งคำตอบนะครับที่เอามาตอบคำถามสำหรับที่สมาชิกได้ทำการโพสต์ถามกันมาว่ามะม่วงติดลูกดกเนี่ยควรจะต้องตัดทิ้งหรือไม่นะครับวันนี้ก็เลยมองว่ามันอาจจะเป็นประเด็นที่สำหรับท่านอื่นที่ยังไม่รู้ในเกี่ยวกับเรื่องแบบนี้นะครับก็เลยว่าทำเป็นวิดีโอคำตอบแล้วก็เอามาแชร์กันหลายๆท่านที่ไม่รู้จะได้มาดูและก็ได้รู้ไปพร้อมกันนะครับวันนี้เข้าประเด็นกันว่ามะม่วงนะครับที่สมาชิกส่ง มาทาง LINE Official นะครับก็สอบถามกันมาว่ามะม่วงที่มันติดผลดกๆนะครับประมาณแบบนี้เลยประมาณแบบนี้ก่อนนะครับลูกประมาณเท่าหัวไม้ขีดนะครับแล้วก็มีบางช่อเป็นลูกประมาณนี้แล้วนะครับ ก็เลยมองว่า สมาชิกน่าจะเป็นมือใหม่สำหรับการปลูกมะม่วงเดี๋ยวคราวนี้ผมก็จะอธิบายว่าสำหรับในคำตอบในวันนี้คือที่ถามกันมาว่ามะม่วงเนี่ยถ้ามองเห็นว่าโอ้โหมันติดลูกแล้วมันลูกดกขนาดนี้นะครับ เขามองว่าจะไปตัดทิ้งหรือไม่นะครับต้องบอกอย่างนี้นะครับเมื่อมะม่วงนะครับติดผลเรียบร้อยแล้วนะครับ มะม่วงเนี่ยมันจะไม่ใช่ว่ามันจะติด ทั้งหมดที่เราเห็นนะครับมันจะมีส่วนหนึ่งที่ร่วงไปนะครับผมมองว่า เป็นช่วงเดี๋ยว วานตะกล้องดูตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นช่วงที่บาน 100% แล้วนะครับก็จะมีในส่วนหนึ่งที่เขาเรียกว่า มีลูกเริ่มติดตาม ปลายเกสรนะครับที่เริ่มติดพอติดตรงนี้บานเสร็จนะครับดอกเริ่มร่วงนะครับก็จะมาสู่ช่วงนี้เนาะมาสู่ช่วงนี้ที่เราพามาดูว่าที่เราบำรุงกันมานะครับให้แคลเซียมโบรอนมาก็จะมองว่ามันดกนะมันดกติดเต็มเลยนะครับไม่ร่วง คราวนี้ก็จะมาเข้าสู่ช่วงที่3นะครับ มองว่าเขามองว่ามะม่วงพอเห็นดกแบบนี้กลัวว่ามันจะติดหมดนะครับแล้วก็กลัวว่ากิ่งเนี่ยมันจะหักเพราะว่ามะม่วงนะครับอย่างตัวนี้เป็นยู่เหวินเนี่ยลูกก็จะใหญ่มากถ้าเกิดติดเยอะนะครับกิ่งก็มีโอกาสหักถ้าถามว่ามันจะเลี้ยงลูกมันไหวไหมนะครับใน1ช่อต้องบอกว่าต้นเนี่ยมันสามารถเลี้ยงได้ใน1ช่อถ้าในแนวดิ่งเนี่ยมันก็จะสามารถที่จะไว้ลูกของมันเนี่ยได้เยอะแต่ถ้าเกิดมันตั้งแบบนี้นะครับ แล้วพอมันเริ่มมีน้ำหนักนะครับกิ่งจะโน้มเขาเรียกว่าปลาย ช่อของ เกสรนะครับ จะโน้มลงมาแบบนี้นะครับ แล้วลูกที่ไม่สมบูรณ์นะครับ จากช่วงนี้นะครับ เข้าสู่ช่วงนี้ลูกที่มันไม่สมบูรณ์มันจะคัดของมันออกไปก่อนนะครับ แล้วมันก็จะเริ่มติดลูกที่สมบูรณ์ที่เหลือไว้นะครับ ในหนึ่งช่อเนี่ยจะเหลือประมาณไม่เกิน5ลูกนะครับ แล้วก็ตรงนี้เองนะครับ พอเริ่มใหญ่แล้วเนี่ย ทาง ผู้ปลูกนะครับที่ปลูกมะม่วงนะครับ ก็ค่อยมาคัดเขาเรียกว่าค่อยมาคัดดูว่า มะม่วงลูกไหนที่มันสมบูรณ์ลูกไหนที่มันไม่บิดไม่เบี้ยวนะครับ เราก็สามารถที่จะ คัดลูกไว้ได้นะครับ ส่วนลูกไหนที่ไม่สมบูรณ์ ผมจะแนะนำว่าให้ตัดช่วงที่พอลูกใหญ่แล้ว เราก็จะเริ่มตัดตัวของ ลูกของมะม่วงเนี่ยออกนะครับ บ้าง เพราะว่าถ้าเราไว้เยอะจนเกินไปนะครับ มันจะเกิดความเสียหายก่อนที่เราจะได้ทานมะม่วงเนี่ย ผมมองว่า กิ่งอาจจะหักไปได้นะครับ ก็เลยมองว่าวิดีโอนี้น่าจะเป็นสำหรับความรู้ที่ ท่านสมาชิกได้ที่ได้มาถามนะครับ ก็เลยทำเป็นวิดีโอสั้นๆเอามาตอบคำถามกันว่ามะม่วงเนี่ย เห็นเป็นลูกดกๆเนี่ยควรจะตัดทิ้งหรือไม่นะครับ ก็เลยบอกว่าหลายท่านบอกโอ้โหพี่ทำดกแล้วเนี่ยพี่คุยข่มคนอื่นเลยบางทีคนอื่นเนี่ยยังไม่ดกพี่จะไปตัดทิ้งได้ไงอะไรเงี้ยนะก็แซวกันเล่นนะครับ ก็เลยว่าวันนี้ก็เลยเอาประเด็นนี้มาแชร์เพื่อจะได้เป็นความรู้ของท่านอื่นๆด้วย วันนี้ก็ประมาณนี้ครับก็ต้องขอบคุณทุกท่านอีกครั้งนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมไม่ว่าจะเป็นสมาชิกเรานะครับ หรือสมาชิกท่านใหม่ที่เพิ่งเข้ามาติดตามรับชมนะครับ ก็ยังไงเพิ่งเข้ามาติดตามรับชมก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับหรือติดตามช่องของเราไว้นะครับเพื่อติดตามคลิปวิดีโอใหม่ๆที่ทางสวนลาวดีนะครับ ก็จะนำมาฝากกันในครั้งถัดไป วันนี้ผมต้องกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ